ที่บอกว่าเขาเป็นคนหวานด้วยใช่ไหมหวานโรแมนติกด้วยใช่ไหม
โรแมนติกโรแมนติก
เหรอ
คือเขาเป็นคน ให้ความสำคัญกับไม่ใช่แค่วันสำคัญอะแต่ให้ทุกๆวันเป็น moment ที่สำคัญแม้แต่บางครั้งเราทำงานกลับมาแล้วมาเจอเขาแบบแต่งตัวสูทเหมือนแบบไปวันนี้ผมมี จะพาไปกินร้าน fine dining เป็น vegan fine dining เฮ้ยเซอร์ไพรส์เราเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แต่งสูทจริงจังเลยนะแล้วก็นี่พาไป fine dining
เป็นเพราะเวลาเรากลับบ้านเราชอบแต่งตัวสวย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็
เวลาเราออกไปทำงานแต่พอกลับไปเจอเขาแต่งหล่อรอ
ใช่แล้วก็งงว่าคุณจะไปไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ พาขึ้นรถ
โอ
แล้วก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
้
moment ที่แบบ <sighs> เขินจังเลยเนี่ยคุยอะไรจะแห่สัตว์แห่
ท่านผู้ชมฮะคนที่มีอาการภูมิแพ้ ผื่นคันสิวเรื้อรังหรือแม้กระทั่งผมขาดหลุดร่วงจนศีรษะล้านถาวรผมอยากจะให้สำรวจดูตัวเองว่าเป็นเพราะอะไรเป็นการกินที่ไม่ถูกต้องเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นฮอร์โมนเพียงเท่านั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันมีอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ครับนั่นคือการใช้ของที่เป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียในทุกวันเช่น หมอนครับแต่นี่นะฮะคือหนึ่งสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดอาการที่พูดมาทั้งหมดเพราะว่าทั้งคราบน้ำลายตอนเราหลับความมันของเส้นผมทำให้เกิดอาการเหล่านั้นครับท่านผู้ชมดังนั้นถ้าไม่อยากจะเป็นแบบนี้แล้วก็ลองหันมาใช้สิ่งนี้ดูครับไวร่าแบคผ้ากั้นหมอนป้องกันยับยั้งสลายไวรัสและแบคทีเรียครับไวร่าแบคผลิตจากเทคโนโลยีนาโนซิงค์ออกไซด์ครับใช้เทคโนโลยีในการฝังเข้าไปในเส้นใยฮะไม่ใช่เป็นการเคลือบแบบทั่วๆไปนะฮะสลายกลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นการซักกี่ครั้งประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียนั้นก็ยังทำงานได้อยู่ถึง 99.99% ครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นฮะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการตีสิบเดย์เท่านั้นนะฮะไวร่าแบค1กล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้ราคาปกติ 4,950 บาทโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ 1 แถมอีก 1 เป็น 2 กล่องครับและไม่ขาย 4,950 ฮะขาย 1,990 บาทฮะฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้นได้ไป 2 กล่องฮะลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้โดยการกดดอกจัน764ดอกจัน59ดอกจัน10สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับและรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์ สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับ
แจ้งชื่อและที่อยู่แล้วก็รอรับสินค้าพร้อมกับเก็บเงินปลายทางครับหรือสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่ LINE ครับ ไวราแบก10 ได้เลยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดอกจัน 764 ดอกจัน 59 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ และรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ
หมดปัญหากังวลใจไวรัสและแบคทีเรียที่สะสมในหมอน ลองหันมาใช้ผ้ากั้นหมอนไวราแบคครับ วันแรกที่เขารู้ว่าซาร่าเป็นดาราเนี่ย
ค่ะ
เขารู้ได้ยังไงแล้วเขาตกใจไหมเขางงไหม
คือตอนแรกไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ IG กันเราจะเป็นไลน์มากกว่า ที่มารู้ก็คือมีพี่รปภคนนึงมาขอถ่ายรูปเขาก็เริ่มสงสัยว่า เอ้ยทำไมรปภถึงรู้จักคุณอะไรเงี้ยคุณเป็นเจ้าของของพิพิธภัณฑ์นี้หรือเปล่า
อืม เออ
<laughs> You don't like the limelight.
I don't need. I don't need.
You don't need it, right?
I don't need.
<laughs>
I have to, I have a daughter now,
All right.
and she needs me. And that's the light that I care about. How she sees me is really important.
อือฮึเขาอาจจะไม่ชอบแสงสีเสียง
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ตอบด้วย ความเป็นศิลปินบอกว่า
น่ารักมาก
เดี๋ยวตอนนี้แอร่าคือแสงสำหรับเขา
เอ้ย
แสงเดียวที่เขาอยากให้ลูกเห็น
โอ้สุด
เฮ้
ตอบดีมากเลยอยู
ยอด
ย
่
Good answer, right? Yeah.
ใช่ค่ะ
อืมตอบดีจังเลยอ่ะสุดท้ายแล้วก็
<laughs>
บอกเขา
ด้วยความที่เราสวยจนห้ามใจยาก
อ่าฮะ
So when you find out that I'm a celebrity, that we went to a museum and the
Mm. The museum. Yeah.
P security come and take a picture.
Yes.
Before you thought he take a picture
I thought he <laughs> wanted to take a picture with me.
<laughs> with me,
<laughs> All right then.
but like after you find out that I'm a very popular
นี่
Yeah.
superstar in Thailand.
I begged her to try to keep our relationship a secret.
<laughs> Oh, really?
<laughs> I did.
ใช่
And I was able to get it done for like, I think 4 to 6 months
อือฮึต่อ
before anyone knew, before she told anyone.
Right.
And I think her responsibility is to the people. She is responsible for making people laugh and make them happy.
Right.
And she takes that very seriously.
Mm.
And I used to work in public relations. And so I know that if I'm going to be next to her, then I should assist her with her responsibilities.
All right.
For me, I like to be at home,
<laughs> Yeah.
like relax and sabai sabai,
Mm. สบาย
เอ้
sabai
<laughs> Right.
ย
sabai, sunlight,
Yeah.
chill. But when she says, come on, let's go, bah, she'll say, bah.
ไป
ไปโอ
ป่ะ
Okay, let's go.
้
อื
Yeah.
ม
อือฮึ
Let's go.
แอชอธิบายว่าทันทีที่รู้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยยังไงก็ขอให้เราไป
ค่ะ เป็น private ใช่ค่ะ
ด้วยกันนะ
ตอนแรกก็อยากให้แบบเก็บเป็นส่วนตัว
นะ
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรารับผิดชอบเยอะในเรื่องของการแบบให้ใช่ทำงาน
งาน
หน้าที่ของเราคือเหมือนโอเคให้ความสุขกับทุกคนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนแบบเอ้ยกลัวจะอย่างที่บอกจะดึงรั้งกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้แหละว่า วงการนี้เขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วเราก็เก็บความลับมาประมาณแบบ
อืม
5-6 เดือน จนที่เรามีเพลงด้วยกันเราถึงโอเคออกมาเปิดตัวว่าเราทำงานด้วยกัน แต่พอเราจะตอนแรกจะเปิดตัวว่าทำงานด้วยกัน
อืม
แต่คนก็ไปโฟกัสด้วย relationship มากกว่าอะไรเงี้ยใช่ด้วย
ใช่ใช่เออเป็นเรื่องธรรมดา
เราก็เลยโอเคงั้น เราก็พร้อมจะลุยคุณจะไปแล้วไหมถ้าจะไปก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วในที่สุดก็ทำเพลงออกมาได้สำเร็จ
ใช่ค่ะเป็น
อืมชื่อเพลงอะไรนะ
Tigers ค่ะ เป็นซิงเกิลแรกแหละ แต่จริง ๆ แล้วเขาทำเยอะมาก ทำไว้เป็นแบบเป็น10เพลงที่ยังไม่มีจังห่วะออกอะไรเงี้ย
นี
อือฮึ
อันนี้คือเขา support เรายังไงบ้าง
อันนี้เขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ เป็น Executive Producer ค่ะ แล้วก็
แล้วเขียนด้วยป่ะเขาเขียนไทย
แต่งเขาทำท่อนแรป แล้วก็ท่อน
อ่า
คือเขา encourage หนูเขาสร้างความมั่นใจให้หนูแต่งเพลงได้ ซึ่งตอนนี้
เอานี่ซาร่าแต่งเองเหรอ
ใช่ค่ะ ในท่อนที่หนูร้องนะหนูแต่งเอง
อ๋อ
แล้วก็ท่อนที่เขาร้องเขาแรปเอง
อือฮึ
แล้วที่ถ่ายอะไรไอเดียเขาด้วยไหมที่ต้องไปถ่ายอะไรแบบเนี้ย
ใช่เป็นไอเดียเรา
เหรอ
ใช่ค่ะเขาก็เป็นคนบอกว่าเอ้ยถ้าคุณมีไอเดียคุณอยากทำอะไรคุณทำเหมือนเป็นการลอง
เออ
นี่ก็คือเป็นซิงเกิลแรกที่เราลองทำมันเป็นภาพใน
เนี่ ย
vision ในหัวเรา
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนเหมือนแบบ produce ขึ้นมาช่วยเราทำให้เกิดขึ้นเป็นอันนี้ แล้วก็เป็น้จุดเริ่มต้นสานต่อความฝันทำเพลงของเรา
โอ ทำเพลง
อืมฮึ
เขาจะมีแบบ vision ที่ค่อนข้างแบบ
อืม
ยิ่งใหญ่ เกรงไกรซูซ่าปาทังกาปาทังกี้ซูซูซีซีปาทังกี้ปาทังกาหลีซูซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่ซูซ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาชอบไหมเขาชอบไหมที่เราเป็นแบบนี้
เขาพูด you like it?
I love it.
นี่ <laughs>
<laughs>